ขอร้องให้มาอยู่กับข้างประชาชนเถอะนะคะ สงสารประชาชนค่ะ พวกข้าราชการทั้งหลายนะคะ ลงมาเถอะค่ะ มารวมกัน เราไม่ได้มาทำอะไร เรามากันอย่างอารยะใช่ไหมคะ แล้วถ้าทุกท่านไม่สงสารเหรอคะ ลูกหลานเราตาดำๆ จะไม่มีแผ่นดินจะอยู่ และทุกวันนี้เราต้องเสียภาษีกันอีกเท่าไหร่ ท่านใช้ ท่านได้เงินเดือนก็ได้มาจากประชาชนนะคะ
เราชาวอ่างทองนะครับ มาร่วมกันแสดงออกว่าเราไม่ต้องการระบอบทักษิณนะครับ และเราก็จะมาให้กำลังใจนะครับข้าราชการ ผมขอย้ำนะครับ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมเป็นข้าในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ผู้จ้างข้าราชการทั้งหมด ประชาชนเป็นผู้เลี้ยงดูข้าราชการทั้งหมด ประชาชนเป็นผู้มีเกียรติ ประชาชนคือซุปเปอร์ไฮเวย์ในอนาคตที่ท่านทุกท่านจะเดินไปได้ เดินเคียงมาเคียงไหล่กับประชาชน ประชาชนต้องมีเกียรติ
เอาอีกแล้ว เอาเลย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  เป่าเลยเป่าเลย เป่าไม่ได้ท่านอรชุนต้องเข้าใจ อย่างที่ จ้า
อ่างทองต้องใช้คำว่ากราบขอบคุณจริงๆที่พี่น้องรวมตัวกันอย่างสงบ นะครับใช้เหตุใช้ผลมาตลอดนะครับอาจจะมี อะไรฮะความไม่เข้าใจกันในระหว่างผมกับพี่น้องทุกคนแต่ผมก็ยืนยันว่าผมเนี่ยทำงานรับใช้องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างเต็มกำลังความสามารถนะครับผมอยากจะให้พี่ๆน้องๆทุกคนที่มาวันนี้นะครับ อยากจะบอกว่า ผมชื่นชมในสิ่งที่ทุกคนได้กระทำแล้วขอให้นะครับพี่น้องทุกคนนะครับมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่เข้มแข็งทุกคนนะครับประกอบกิจการของพี่น้องประสบความสำเร็จทุกคนครับก็ขอขอบพระคุณที่ทุกท่านมาด้วยความสงบมามอบดอกไม้ผมไม่มีจังหวัดไหนครับที่น่ารักเหมือนอ่างทองที่มามอบดอกไม้ให้กับผมนะครับขอบคุณมากครับผมครับ